ค่ะ
อันนี้ปลาร้าปลาทูใส่แมงดาครับ อันนี้จะใส่แมงดาด้วย อันนี้เกี่ยวปลาร้า
เอาพริกกะปิถุงเท่าไหร่คะ
ยี่สิบจ้ะ
เอา สอง
จ้ะ เอาอะไรเพิ่มไหมครับ ข้าวอย่างเดียวเนาะ
เอาอมเอาอมไข่
จ้ะสองแผ่นห้า
อ่าได้ได้
ยี่สิบห้าบาทครับ ปลาทูทอดไหม
อมไข่พริกกะปิ ทูทอดเหรออ่าได้ได้ได้
เอาปลาทูกี่ตัวดีตัวละสามห้า
ตัวตัวเดียวพอแล้ว
จ้ะ กำลังจะบอกเลยตัวสองตัวลดได้
ฝนกำลังหายฝนกำลังไม่ตก
เล่งเดียวพ่อค้า
ตอนฝนตกไม่เลยไม่ได้ไม่เห็นลูก
โอ้โหจะร้องไห้
ฝนไม่น่าตก
โอ้ตกตอนหกโมง
เนอะตกสักสองทุ่มไม่ว่ากัน
ดีไม่มีลม จะมีลมด้วยแล้วก็
ลมค่ะตอนตอนก่อนตกมีลมมาอยู่
ก็แรงเหมือนกันนะ
แรงอยู่
แต่ยังมาแค่วูบสองวูบแล้วก็หายไปเลย
ค่ะ
แค่นี้เนาะห้าสิบ แปดสิบห้า ร้อย เตะไฟฝั่งโน้นดับแยะ ร้อยห้า ร้อยร้อยยี่สิบห้าบาทครับของคุณป้า
ค่ะ
จับไฟหน่อยจับไฟหน่อย
ปลาทูตัวเท่าไหร่จ๊ะนะ
สามห้าครับสองตัวลดได้
พ่อค้าอยากขายช่วยซื้อหน่อยลดได้ลดได้ ค่ะพาเดินพาเดินดูอาหารค่ะพาเดินดูโซนอาหารนะคะตลาดไทยค่ะฝนตกค่ะตลาดไทคลองถม ฝนตก ตลาดเออเสียงทางโน้นมีเสียงเพลงใส่ต้องเดินกลับแล้วล่ะไปไม่ได้แล้วกลับดีกว่าฝนตกเออเสียงเพลงค่ะเสียงเพลงกลับมาทางนี้ กลับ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  กลับกลับกลับมาทางนี้ หนีเสียงเพลง หนีเสียงเพลงมาทางนี้ไม่มีเสียงเพลงโอ้เนี่ยค่ะฝนตกเขาก็จะคลุมเนี่ยแฉะไปหมดเลยทางพื้น โอ้โหน้ำ ไม่ไหวกลับไม่มีอะไร ทางโน้นแฉะพื้น เนี่ยค่ะน้ำเต็มเลย
พี่อยากได้ตั้งห้าสิบชิ้นจานนี้
ขอดูปลาเผา
อืมเอาไปเหรอเขา
ห่อหมก ห่อหมกย่างไม้เท่าไหร่สิบบาทเหรอ
มันย่างมาละสิบบาทค่ะ
เอา เอาสามไม้พอมั้ง
ได้
สี่ไม้ค่ะสี่ไม้
รสย่างหอมอร่อยทานเล่นได้เป็นกับข้าวได้
อืมอืม เดี๋ยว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 
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวร่วงหล่น
นั่นน่ะสิ
พื้นมันเปียกด้วย
ใช่ใช่
อ่าฝนพ่อค้ารีบหนีฝนชอบทำของร่วงหาย
อืม
สักครู่นะคะทอนหกสิบค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
มาละสิบบาทจ้าทอดมันย่างค่ะ
เดี๋ยวไปหาขนมไทยก่อน โอ้นี่มะม่วง
ได้แล้วได้จ้าต้มผงต้มแซ่บต้มจิ้มเนื้อเปื่อยจ้ะแม่ ไปเปื่อยเลยนะอร่อยนะหนุ่มปรุงสดสดกับหม้อเลย
ค่ะ
ได้เลยเปลี่ยนเปลี่ยน
เหมือนเลยค่ะ ถ้าบอกว่าไม่มีที่ชอบ เขาบอกว่า
อ้าวอยู่ตรงนี้เอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อค้าพ่อค้าตำแซบอยู่นี่เอง
นี่
ตำแหลก
จากคนละ อากาศเย็นชื่นใจ
ตำตำแหลกอะไรนะแซบแสบปาก
เดี๋ยวเรียกอีกชื่อหนึ่งวัยรุ่นส้มตำครับ
อะไรนะ
วัยรุ่นวัยรุ่นส้ม
วัยรุ่นส้มตำ ร้านวัยรุ่นส้มตำค่ะอยู่หน้าหน้าภัตตาคารสุกี้ มาล่าหม้อไฟ อยู่ค่ะส้มตำหน้าภัตตาคารนะคะไม่ธรรมดานะคะทุกคน เนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้พ่อค้าตำส้มตำอยู่นี่นะคะอันนั้นภัตตาคารอยู่ข้างหลังค่ะอ่าส้มตำหน้าภัตตาคารนี
น้ำพัฒนาคาร่น้ำพัฒนาคาร
ธรรมดาที่ไหน
นี่
วัยรุ่นวัยรุ่นตำวัยรุ่นส้มตำเหรอ
ใช่วัยรุ่นส้มตำครับวัยรุ่นส้มตำ
เหรอวัยรุ่นส้มตำ วัยรุ่นส้มตำ วัยรุ่นส้มตำอยู่หน้าภัตตาคารชื่อภัตตาคารอะไรเนี่ย จี้หยวน เธอไม่ต้องไปมองเธอตำส้มตำ
ไม่อยากมองด้วย
<laughs> จี้หยวนสุกี้มาล่าหม้อไฟ ส้มอยู่หน้าภัตตาคารตลาดไทคลองถมวันพฤหัส
เจอกันได้ทุกวันอังคารกับวันพฤหัสครับ
เจอกันทุกวันอังคารและวันพฤหัส พ่อค้ากับส้มตำอะไรแซ่บกว่ากัน
พ่อค้าครับ ไม่ใช่
เธอพูดให้เต็มปากเต็มคำหน่อย พูดให้ชัดเจนหน่อย
พ่อค้าสิครับเฮ้ยไม่ใช่ส้มตำนี่ครับ
โอ้อันนี้ก็ คุณแป้งยำยำไฮโซโอ้โห น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ น่าทานนะดูเลยน่าทานมากๆเลย
สวัสดีค่ะโอ้โห ถ่ายตอนเปียกนั้นมันก็ไม่สวยเลยสิพี่
แล้วต้องถ่ายตอนไหนแล้วเคยตอนเคยมีตอนสวยด้วยเหรอ ฮะมีตอนสวยด้วยเหรอเขาบอกว่าถ่ายตอนฝนตกเปียกมันก็ไม่สวยแล้วมีตอนสวยด้วยเหรอ ตอนไหนแล้วบอกสิจะได้มาถ่ายตอนนั้น
จ้า
ฮะตอนไหนสวย
ตอนฝนยังไม่ตกอะค่ะ
เหรอ จะได้มาถ่ายตอนที่สวย เขาบอกฝนตกมาถ่ายเขา ก็ไม่สวยนะสิ
ไม่น่าหนาวอะไร
เหมาเอาไม่ไหวเอาลูกซื้อไปแล้วนี่นา
คนละรอบไง
ทางไหนก็สวยจ้าทางนี้ก็สวย
คนละรอบ
คนละรอบไงพี่นา
เดี๋ยวก่อน ผักสดๆค่ะตลาดไทย
สวยๆจ้า จิ้งหรีดดักแด้เลยจ้าตัวใหญ่ๆ
ไหนขอขอดูหน่อยจิ้งหรีดดักแด้
กุ้งไหมจ้าทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ใหญ่ใหญ่จ้า ทั้งใหญ่ทั้งแดงนะจ้าร้านนี้นะจ้า อ้วนปลักปลักเลยจ้าแม่ค้านะ หรือตอนนี้จะลดราคาแล้วนะจ๊ะ โปรโมชั่นพิเศษ สำหรับผู้หน้าตาดีลดเยอะ อ่ะพี่จ๋าซื้อหน่อยจ้ะ
เจอแล้วขนมไทย หาขนมไทยเนี่ย เอาเอาใส่เอาเนี่ย เอาไส้เค็มเอาหนึ่งร้อยบาท ไส้เค็มหนึ่งร้อยบาทแล้วใส่ไส้ กับข้าวต้มรวมกันหนึ่งร้อย
จ้ะ
ข้าวต้มวันนั้นเอาไปแช่ตู้เย็นไว้กินได้อยู่
อ๋อจ้ะ
รวมเป็นสองร้อยเนาะ
จ้ะ เอาเอาอันนี้สามไอ้นี่ สี่สิบอันนี้หกสิบ
ข้าวต้มเยอะกว่า
เอาต้มนี้กว่านะ
ซื้อขนมนะ
โอ้พอดีเลย
ซื้อขนมทีสองร้อยอ่ะเดี๋ยวนี้เนาะตังค์เนาะพูดถึงนะ
จ้ะ
พูดถึงเงินเนี่ยเนี่ยสองร้อยบาทนี่ขนมนะ
ค่ะ
ไม่ใช่กับข้าว
ขอบคุณจ้า
เออ เนาะ หมายถึงค่าของเงินไง
ใช่อย่างนี้อ่ะ
ที่พูดนะค่าของเงินไม่ใช่ว่าของแพงไม่แพงค่าของเงิน สองร้อยซื้อขนมอ่ะ
เปลี่ยนไปแล้วโลกวันนี้ อะไรอะ
เนี่ยค่ะขนมไทยนะคะหากินยากแล้วเจ้านี้อร่อยด้วย ไปแล้วจะต้องซื้อทุกทุกนัด วันอังคารไม่ได้มาเหรอ
วันอังคารไม่ได้มาค่ะไปนวะแทน
อ๋อมาเฉพาะมาเฉพาะวันพฤหัสวันเดียว
ค่ะปกติจะมาเพราะว่าเขาให้ที่ไว้
มาแล้วมันคนน้อยใช่ไหม
ไม่เขาให้ที่ไว้อะค่ะที่นวะไปแทนเขา
อ๋อ อ๋อ สับกันบ้างเปลี่ยนบ้าง
จ้ะเปลี่ยนบ้าง
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรเราก็ซื้อวันพฤหัสแหละมาวันพฤหัสก็
จ้ะ จ้ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ เสียงเพลงแล้วก็เดินหนีเสียงเพลงแล้วก็พูดให้เสียงดังให้ให้กลบเสียงเพลงเสียงเพลงดังแล้วก็พูดให้กลบกลบเสียงเกาลัก
ขอรับไหมคะแวะชิมก่อนได้นะจ๊ะ
โอ้โหมีเงาะด้วยโอ้ถือไม่ไหวละ
ค่ะชิมไหมคะ
ถือไม่ไหวละเต็มมือ
เอมาแป้งอบโอ่งค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โน่นสวัสดีครับคุณยายก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ไม่เห็นไปเดินดูของเล่นเลยลูก
ทำไมหนูไม่ไปเดินดงเล่นบอกยายดิ ก็แม่ไม่ให้ตังค์เลย
สรุป เหรอ
ฝนมันตกเลยลูก
สรุปจะเปลี่ยนพ่อใหม่ไหม
อ่านี่ยายถามเลยนี่ตอบก่อน
จะเปลี่ยนพ่อไหมลูกไม่เปลี่ยนใช่ไหม เปลี่ยนว่าเปลี่ยนพ่อ
เรียน นี่เดี๋ยวพ่อพาไปซื้อจริงจังร้านนี้
อ่ะเออนะไม่เปลี่ยนเนาะไม่เปลี่ยนพ่อละ จบแล้วค่ะ เดินแค่สองซอย ร้านเอ่อโซนอาหารจบละนะ แล้วก็ไปโซนของเก่าแล้วก็กลับร้านแล้วค่ะ เนี่ยอันนี้โซนโซนของมือสองคลุมกันหมดแล้วค่ะฝนตก อาหารนี่ก็ยังเปิดขายกันแบบของก็ทำมาแล้วเนาะเขาก็ต้องขายในสภาพตลาดนะคะ ณเวลานี้ค่ะ ดู ดูสภาพ
ไม่ให้หนูไปทำงานเดี๋ยวว่าเดี๋ยวไม่มีคนเฝ้าร้านก็ต้องเดินคุย
เฮ้ยถอยหลังรถถอยหลังรถมาแบบห่างนิดนึงเนี่ย
ดูสภาพตลาดและสภาพผู้ค้านะคะ จากผู้ค้าเป็นผู้ประสบภัยค่ะ เนี่ยค่ะ ร้านนี้นะคะ สู้สู้สุดฤทธิ์ค่ะ สู้สุดชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับค่ะ
ตอนนี้สู้สุดๆแล้วค่ะ
จากจากผู้ค้าเป็นผู้ประสบภัย อ๋อเหรอ เรื่องเศร้ามากเลยใช่ไหมวันนี้ วันเขาบอกพ่อค้าเขาบอกวันนี้เรื่องเศร้าค่ะอย่าให้พูดพูดแล้วน้ำตาจิไหล อย่าให้พูดนะคะพูดอ๋อร้านรีโมทดูสิรีโมทเขา ไหนล่ะคนขายรีโมท <laughs> เป็นไงล่ะบอกให้กดกดให้ฝนหยุด <laughs> ไหมคะบอก ไม่สู้แล้วสู้ไม่ไหวแล้วสู้แล้วชีวิตมันสู้กลับ โอ้ร้านนี้เก่งจังเลยสู้สู้ค่ะสู้ เก่งมากเลยเนี่ยร้านนี้ยังสู้อยู่ค่ะ รอบรอบรอบร้านก็เจิงนองไปด้วยน้ำเออสู้นะคะ
ให้กำลังใจ
สู้เก่งมากเก่งมาก ดีที่สุดเลย นี่แหละ นี่แหละชีวิตต้องแบบนี้แหละ <laughs> ชีวิต ชีวิตชีวิตแม่ค้าก็เป็นแบบนี้แหละแม่ค้าตลาดนัดก็เป็นแบบนี้แหละชีวิตต้องสู้รอบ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 นี่ทำให้เรารู้ว่ารองเท้าของเขาอะทนน้ำใช่ไหม เนี่ยรองเท้าเขาทนน้ำเห็นไหมเปียกน้ำเขาก็ยังยังเอ่อ ยังขายได้อยู่ เนี่ยค่ะไปได้แผนให้ดูบรรยากาศตลาดนะคะสภาพฝนตก ค่ะจากผู้ค้านะคะเป็นผู้ประสบภัยแล้วค่ะตอนนี้ประสบภัยไม่ใช่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะประสบภัยทางอากาศ เนี่ยดูสิเขายังขายกันอยู่ยังสู้กันอยู่อ้าวฝนเอ้ยอะไรนะเสียงเพลงดังขออภัยค่ะป้านาขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเสียงเพลงดังค่ะประชาสัมพันธ์เขาเปิดเพลงนะคะเดี๋ยวเอ่อ นะคะลิขสิทธิ์เข้าค่ะขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ